ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้งตรามาม่า
ด้วยแนวคิดที่อยากจะสร้างนวัตกรรมการเรียนการสอนใหม่ๆ เพื่อให้น่าสนใจมากขึ้น จึงเป็นที่มาของห้องเรียนนวัตกรรม หรือห้อง SKT Edutainment ที่ซึ่งเป็นห้องสืบค้นรวบรวมกิจกรรมและเกมที่ให้ความรู้และความสนุกไปพร้อมๆกันครับ เมื่อเข้ามาในห้องก็จะพบกับความสนุกสนานด่านแรกกับ iFloor ต่อด้วยการเล่นเกมที่เน้นให้เล่นเป็นกลุ่มอย่าง iDex Station และ Xbox ซึ่งเป็นเกมที่บูรณาการกับวิชาหลักต่างๆ และนี่คือ AR eBook Reader เรียนรู้จากหนังสือพูดได้ชะอุ้ยน่าเรียนน่าเล่นแบบนี้ การเรียนคงไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่ออีกต่อไปแล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเปิดตัว Love Idol ของเราเลยนะคะ คุณหมอพันศักดิ์ศุกระฤกษ์ค่ะ อยากถามว่ารักในวัยเรียนวัยแบบนี้ตอนนี้เลยค่ะ เสี่ยงต่อเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรหรือเปล่า เสี่ยงหรือว่าไม่เสี่ยง
เฮ้ยตัวเอง เขาเหนื่อยเหนื่อย เขาขอซบไหล่หน่อยนะ
เฮ้ย ทำไมเรารู้สึกว่า หัวใจเราสองคนเต้นแรงเป็นจังหวะเดียวกันเลยอะ หรือว่า
ตัวเอง เขาขอ featuring หน่อยนะ เนาะ เนาะ
ตัวเอง ไม่เอา
ตัวเองดูสิ เรามาเที่ยวกันครั้งเนี้ยบรรยากาศดีดีเนาะ นี่ตัวเองทำไมหัวใจเขาเต้นแรงขนาดเนี้ย
ไม่นะตัวเองไม่ สิ่งแรกที่เราต้องห้ามเลย เข้าใจไหม เราต้องห้ามใจตัวเองก่อน
งั้น เรามา ดูดาวกันดีกว่า โอเคไหมอ่ะ
โอเค ดีเลยดีมากเลยเพราะว่าเราจะได้มีกิจกรรมทำด้วยนะ
ใช่ค่ะไปเนาะ
จิตใจจะได้ไม่ฟุ้งซ่านในตัวเอง เราอ่ะก็จะเป็นคู่รักวัยรุ่นที่ไม่ริอัดชิงสุกก่อนหาม โดยที่ยังไม่พร้อมนะตัวเอง
โอ้โหตัวเองเป็นความคิดที่ดีมากเลยอ่ะ
อยู่ในวัย
เสี่ยงไหมครับ
เสี่ยงไม่เสี่ยง
ผมว่าก็มีเสี่ยงนะครับ
ทำไมเราถึงคิดว่าการที่เรามีความรักในวัยเรียนเนี่ยมันจะเสี่ยงครับมันจะเสี่ยงหักห้ามใจยาก
มันหักห้ามใจยากครับถ้าสมมุติแบบ
ยาก
อยู่ในจุดที่เราแบบ อยู่กันสองคนด้วยแล้วแบบไม่มีคนนะครับ
ความรักในวัยเรียนเสี่ยงไหมครับลูก
เสี่ยงค่ะ
เสี่ยงเหรอทำไมถึงเสี่ยงครับ
ก็บางคนก็ยังอาจจะมีความรู้ไม่มากพอเสี่ยงต่อการท้องค่ะ
เรามีวิธีการปฏิเสธด้วยยังไงบ้าง
ก็พูดด้วยเหตุผลค่ะว่าไม่ชอบก็ไม่ชอบไปเลย
ฟันธงให้พี่หน่อยกันเลยกันครับ
ค่ะ เรื่องของรักในวัยเรียนของฮิมตอนนี้เนี่ยคิดว่าเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรด้วยไหมคะ
เสี่ยงครับ
ขอบคุณครับฮิม
รักในวัยเรียน เสี่ยงต่อการมีเซ็กก่อนวัยอันควรหรือเปล่า ไปถามวัยรุ่นอินดี้ที่งาน Art Box Thailand กันดีกว่าครับ
เสี่ยงค่ะถ้าไม่ป้องกันอย่างเงี้ยผลกระทบกลับมาคือบางทีอาจจะแบบต้อง drop เรียนอนาคตแบบดับไปเลยก็ได้
ถ้าเกิดว่ารักกันแล้วก็ช่วยกันเรียนมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าห้ามใจตัวเองไม่ได้หรืออะไรยังไงก็ควรที่จะป้องกันเนาะ
เสี่ยงนะครับ บางทีวัยรุ่นมันมีฮอร์โมนเยอะอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2อะไรเงี้ย
คิดว่าไม่เสี่ยงอะค่ะ ความรักอาจจะทำให้คนสองคนแบบว่าพากันตั้งใจเรียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าเสี่ยงนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นวัยที่เราอยากรู้อยากลองอยู่แล้วค่ะ
ก็เสี่ยงค่ะอยู่ด้วยกันสองคนอย่างเงี้ย
เสี่ยงครับคนเรามีความรักกันก็ต้องมีเพศสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวด้วยตลอดวิธีป้องกันก็ควรสวมถุงยางอนามัยแต่ถ้าเป็นไปได้ไม่มีเพศสัมพันธ์ดีที่สุดครับ
ทุกคนบอกว่าเสี่ยงหมดเลย
ใช่ โดยเฉพาะหนุ่มๆ คุณหมอบอกว่า
รักในวัยเรียน เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรหรือไม่ น้องๆลงความเห็นว่าเสี่ยง 70.52% ไม่เสี่ยง 29.48% เมื่อน้องๆริรักแล้วจะลดความเสี่ยงได้ยังไงครับ Love Tutor
การที่น้องตัดสินใจว่าเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงเนี่ยน้องเอาจากความคิดของตนเองเป็นหลักถูกต้องไหมครับใครที่คิดว่าตัวเองไม่เสี่ยงก็แปลว่าตัวเองมีความยับยั้งชั่งใจอยู่แล้วถูกต้องไหมครับน้องก็ดำรงคงอยู่ต่อไปก็แล้วกันไม่มีปัญหาอะไรแต่ใครที่คิดว่าเสี่ยงน้องๆก็ต้องรู้ว่าอะไรที่เสี่ยงเราก็ไม่ควรที่จะผิดพลาดถูกต้องไหมครับซึ่งตะกี้ทุกคนก็พูดออกมาว่าถ้าจะมีความสัมพันธ์ทางเพศนั้นต้องคิดถึงความปลอดภัยก่อนที่จะทำให้ไม่มีการติดต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และผู้หญิงก็เสริมด้วยเลยว่าถ้าเกิดแบบนั้นมันจะต้องไม่ตั้งท้องด้วยถูกต้องไหมครับ เราจึงรู้ว่าปัจจุบันนี้ในประเทศไทยปัญหาใหญ่ก็คือการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นถูกไหมครับ รองลงมาคือปัญหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และถ้าเกิดไปดูต่อนะครับเราก็รู้ว่าผู้หญิงไทยเราทำสถิติได้ดีมากอยู่ในระดับแนวหน้าที่ตั้งครรภ์จริงไหมครับในวัยรุ่นนะครับต่อมาที่เราจะต้องรู้ต่อกับงานวิจัยก็พบว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั้นพบมากที่สุดตอนอายุ 15-24 ปี ถ้าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มันจะมีเยอะตอนนั้นแล้วมันไม่มีเพศสัมพันธ์มันจะติดต่อกันได้ไหมลูก นะเพราะถ้ามองตามสถิติข้อมูลทั้งหลายวัยรุ่นต้องเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์เด็ดขาดใช่ไหมครับ ใช่โอเคน้องๆจะต้องจำไว้เลยครับในวัยรุ่นเนี่ย ไม่มีใครกล้ารับผิดชอบหรอกครับน้องลองดูสิครับถ้าน้องเป็นผู้ชายแล้วน้องไปทำเพื่อนผู้หญิงตั้งท้องเนี่ยน้องพร้อมจะรับผิดชอบไหม น้องจะเลี้ยงดูลูกในท้องนั้นได้ไหม พ่อแม่น้องจะว่ายังไงพ่อแม่ฝ่ายหญิงจะว่ายังไงเพราะนี่แสดงให้เห็นว่าถ้าเรามีเพศสัมพันธ์และเกิดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนั่นเป็นผลพวงจากสิ่งที่เราเรียกว่าไม่เรียนรู้ความรับผิดชอบถ้าน้องจะมีความสัมพันธ์ทางเพศกันน้องต้องตอบตัวเองว่าหนึ่งมันถึงเวลาแน่นะ อันที่สองใช่คนนี้จริงหรือเปล่า อันที่สามเราได้ป้องกันอะไรไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์หรือติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือเปล่า อันที่สี่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจะต้องแยกจากกันไปเราพร้อมที่จะรับผิดชอบไหมเราจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าจะไปฆ่าแฟนเราหรือเปล่าถ้าน้องตอบ4อย่างนั้นได้ และทุกอย่างตอบแล้วมีคุณมีประโยชน์ต่ออนาคตของน้องและคนที่น้องรักเชิญลุยตามสบายแต่ถ้าเกิดตอบแล้วตอบไม่ได้ผมว่าชักกลับมาช่วยตัวเองก่อนก็แล้วกันนะ โอเคไหมครับ
ผู้ชายก็มีวัยทองเหมือนผู้หญิง แม่บ้านคนไหนก็ตามที่ตอนนี้เรารู้สึกว่าแฟนเราไม่เหมือนเดิมอ่ะรู้สึกหงุดหงิดง่าย รู้สึกอารมณ์แปรปรวน รู้สึกไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเป็นธรรมชาติของโลกมนุษย์ ที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งใช่เขาก็ต้อง drop ใช่ เพราะว่าฮอร์โมนในตัวเขาเนี่ยมันลดลง
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว